เดี๋ยวเราจะหยุดพักกันตรงนี้เพื่อปอกหน่อไม้สักครู่นะครับ ตัดแต่งหน่อไม้นะครับ เอาที่อ่อนๆแล้วก็กินได้ไปนะครับ แล้วก็จะได้ลงไปด้านล่างนะครับ ให้เราเหนื่อยเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะลง ไปด้านล่างนะครับ ไปหาแหล่งน้ำนะครับ เพื่อไป ล้างแล้วก็ทำความสะอาดหน่อไม้แล้วก็ อาบน้ำแช่น้ำเย็นๆไปเลยครับนี่นะครับ ก็ ตัดแต่งแล้วก็เหลือประมาณสักเจ็ดแปดโลก็น่าจะได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณสักบ่ายโมงแล้วนะครับ เราก็มาหาหน่อไม้กันประมาณสักสามชั่วโมงแล้วนะครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับ นะครับหน่อไม้ไฟนะครับ ที่เราไปหากันวันนี้นะครับขาวๆอวบๆกันเลยครับ อ่าสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เราก็ มาหาหน่อไม้ไฟกันอีกวันนึงนะครับ อ่าตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในป่าบริเวณที่มีไฟไหม้แล้วนะครับ ก็ เดินขึ้น มากันสักครู่นึงแล้วก็จะได้เดินทางกลับบ้านกันนะครับผม ก็ขอบคุณที่ตอนนี้ก็หน่อไม้ก็ได้ จะเต็มถุงแล้วนะครับ แต่ข้างบนนะครับ อากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ แล้วก็อบอ้าวนะครับ ก็ทำให้ ที่จะเยอะแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีฝนตกมาหลายวัน แล้วก็อาจจะมีน้ำแช่ขังนะครับ ตามใบไม้ใบหญ้านะครับ พวกยุงก็จะมาวางไข่แล้วก็ฟักตัวนะครับ ตอนนี้ยุงเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณสันเขานี่นะครับนี่ก็คือ หน่อไม้ไฟนะครับที่เรามาหากันวันนี้นะครับก็บริเวณที่เดิมที่มารอบที่แล้วนะครับแต่รอบนี้ก็ จะออกดีหน่อยนะครับแล้วก็ ป่าก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะครับ อ่าสำหรับเช้าวันนี้นะครับเราก็ อ่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะมาล้างแล้วก็ทำความสะอาดหน่อไม้กันนะครับ หาหน่อไม้บริเวณที่เรามาหากันรอบที่แล้วเนี่ยนะครับ หาหน่อไม้บริเวณที่เรามาหากันรอบที่แล้วเนี่ยนะครับ หน้ากันก่อนนะครับเพราะว่าก็เริ่มจะไม่ไหวนะครับตอนนี้ยุงในป่าค่อนข้างที่จะเยอะ นี่นะครับนี่ก็คือ หน่อไม้ไฟนะครับที่เรามาหากันวันนี้นะครับก็บริเวณที่เดิมที่มารอบที่แล้วนะครับแต่รอบนี้ก็ จะออกดีหน่อยนะครับแล้วก็ หาหน่อไม้บริเวณที่เรามาหากันรอบที่แล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็หน่อไม้ก็ได้ จะเต็มถุงแล้วนะครับ แต่ข้างบนนะครับ อากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ แล้วก็อบอ้าวนะครับ ก็ทำให้ อ่าสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เราก็ ป่าก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะครับ ให้เราเหนื่อยเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะลง ไปด้านล่างนะครับ ไปหาแหล่งน้ำนะครับ เพื่อไป ล้างแล้วก็ทำความสะอาดหน่อไม้แล้วก็ อาบน้ำแช่น้ำเย็นๆ โอ้แล้วนะครับอ่าก็มาถึงบริเวณที่เรามาหากันรอบที่แล้วนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาหากันอีกสักรอบนึงนะครับ อ่าตอนนี้ยุงในป่าก็เริ่มอ่าปอกหน่อไม้แล้วก็ จะได้ แช่น้ำล้างเนื้อล้างตัวพักผ่อนกัน สักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะได้กลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บหน่อไม้ใส่ถุงแล้วก็นั่งพักผ่อน ตามริมห้วยอาบน้ำอาบท่าหน่อก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ส่วนมากก็ จะตันนะครับ ไม่ค่อยมีหน่อยาวนะครับ นี่ก็เป็นปล้องของพวกหน่อยาวนะครับ ก็ได้เยอะนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เราก็เดินลงมาถึงบริเวณริมห้วยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาเดินมาจากสันเขาก็ประมาณสักชั่วโมง หน้ากันก่อนนะครับ เพราะว่าก็เริ่มจะไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ยุงในป่าค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับหน่อไม้ไฟนะครับ ที่เราไปหากันวันนี้นะครับ ขาวๆอวบๆกันเลยครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณสักบ่ายโมงแล้วนะครับ เราก็มาหาหน่อไม้กันประมาณสักสามชั่วโมงแล้วนะครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับป่าไฟไหม้นะครับผม ไปเลยครับนี่นะครับ ก็ ตัด